สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger เป็นรุ่น Wildtrak นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะจะเป็น เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,64,000 บาทค่ะ เช่นเคยนะคะ มาพบกับนัตตี้ M&N Ford ก็พามารับชมชุดแต่งรอบคัน เป็นโปรโมชั่นดีๆที่นัตตี้จัดให้กับลูกค้าเหมือนเดิมเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้เตรียมแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรือโทรสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นเบื้องต้นก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 095 ค่ะ 9522887 หรือจะ add ไลน์นะคะนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านล่างนี้นะคะ ลูกค้า add ไลน์มาก็ได้หรือโทรหานัตตี้ก็ได้นะคะ ไม่รอช้าค่ะนัตตี้พารับชมชุดแต่งของเจ้าคันนี้กัน ตัวนี้จะเป็น Wildtrak นะคะ เกียร์ 6 สปีด เป็นเครื่องยนต์นะคะ ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า ชุดแต่งฟรีที่นัตตี้จัดให้ลูกค้านะคะ ทางด้านหน้าที่เห็นเลยโดดเด่นเลยนะคะ กระจังหน้าในแบบของ Raptor มาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดที่เป็นสีดำด้านตัดขอบด้วยสีแดง ตะแกรงรังผึ้งที่มากับกระจังหน้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นไฟ LED 3 จุดตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับกระจังหน้าเวลาลูกค้าเปิดไฟหน้าตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลยตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของ Y นะคะ ชุดแต่ง Y เราจะไม่ได้ถอดตัวกันชนเดิมออกนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นตัวนี้จะเป็นกันชนเดิมที่มากับตัวรถเลย เราจะใส่นะคะ ตัวของชุดแต่ง Y ประกบครอบเข้าไปกับตัวกันชนเดิมที่มากับตัวรถ ตัวงานจะมาเป็นสีดำด้านเลยค่ะ แล้วก็ทำชายทางด้านล่างให้เป็นสีดำด้านด้วยเพื่อให้ตัวรถของลูกค้านะคะ ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เว้าไว้ให้ในส่วนของตัวห่วงลากจูง2ห่วงนะคะ ทางด้านหน้าให้ลูกค้าใช้งานได้เหมือนเดิม ไฟตัดหมอกใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ถัดมาที่ฝากระโปรงกันนะคะ ก็เพิ่มความ ดุดันเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็น สกู๊ปฝากระโปรงหน้า แบบของทรงฟิตเลยนะคะ มาพร้อมกับน้องแรดน่ารักแบบนี้เลยนะคะทำสีให้กับลูกค้าสกู๊ปคันนี้ ไม่ใช่ two-tone นะคะ เป็น three-tone เลย สีดำด้านตัดด้วยกันกับสีแดงนะคะ ที่เป็นตัวม้าและตัวน้องแรดแล้วก็ขอบนะคะ แล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถด้วยที่เป็นสีเทาดำค่ะ ติดอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ สีแดงก็โดดเด่นขึ้นไปอีกเลยนะคะ ไฟหน้าของรุ่น Wildtrak ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัวไฟ C-Clamp สีขาวเช่นเดียวกันค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านด้วยค่ะ ตัวนี้ไฟหน้าของลูกค้าก็ดูสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทางด้านข้างเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อที่เป็นชุดแต่งของ Y ค่ะ เขาจะระบุไว้เลยนะคะเป็นคิ้วล้อสีดำด้าน การติดตั้งงานติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษนะคะ แล้วก็มีซีลยางเก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงาน ก็ช่วยยืดอายุของการใช้งานของคิ้วล้อให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ถัดมาทางด้านล่างเลย เพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับลูกค้า จริงๆ ขนาดแม็กยางเท่าเดิมกับที่มากับโรงงานเลยรุ่น Wildtrak อะค่ะแม็กยางเดิมๆที่มากับตัวรถจะเป็นขอบ 18 คันนี้เพิ่มความเป็นออฟโรดให้แต่ลูกค้าขอเน้น สมรรถนะการขับขี่ช่วงล่างที่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะใส่ให้ลูกค้าเป็นแม็กลายมาเวลแบบนี้เลยสีดำเงาปัดด้วยสีแดงนะคะ ขอบ 18 รัดเข้ากันกับยางค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง AT ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 65 60 R18 ค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าและด้านท้ายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้จัดทรงยกสูงแต่อย่างใดนะคะ ก็ การรับประกันในส่วนของตัวช่วงล่าง 5 ปี 150,000 กิโลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แก้มทางด้านข้างค่ะ ตรงนี้จะช่วยช่องตรงนี้ค่ะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ด้วย มีให้ทั้งสองฝั่งเลย กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยค่ะ รุ่น Wildtrak กระจกมองข้างจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เห็นแบบเด่นชัดแบบนี้เลยค่ะ จะมีไฟนะคะส่องสว่างทางเดินให้ด้วยนะคะ จะอยู่ด้านใต้ของกระจกเลย เวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดตัวนี้มีประโยชน์เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าด้วย ฟิล์มกรองแสงนัตตี้ติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ 40 60 80 นะคะ คิ้วกันสาดก็ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยเป็นของศูนย์แท้ลูกค้าเอามือลูบทางด้านใต้ค่ะ จะเป็นโลโก้ฟอร์ดตัวนูนอยู่อันนี้ของแท้แน่นอนนะคะ ของศูนย์แท้เลยการรับประกันชิ้นงานจะอยู่ที่ 1 ปี ถัดไปนะคะ ทางด้านบนเลยตัวนี้จะเป็นชุดแต่งที่มากับตัวรถนะคะ ติดตั้งจากโรงงานมาเลยจะเป็นราวหลังคาค่ะ รับน้ำหนักได้นะคะ ขณะที่รถจอดอยู่กับที่ลูกค้าใช้งานได้เลย ติดตั้งตัวถาดแหลกได้นะคะ เต็นท์บ้านแคมป์คาร์ตัวนี้กางนอนได้เลย รับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ 200 นะคะ 250 กิโลถึงจนถึง 300 กิโลได้เลยค่ะ แต่ถ้าขณะที่รถเคลื่อนที่เราขนของเนาะแล้วรถขับเคลื่อนที่อะค่ะ อาจจะใส่กระเป๋าใส่จักรยานตัวนี้รับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ 80 กิโลค่ะ สติกเกอร์นะคะคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นลายแบบนี้เลย ตั้งแต่ทางด้านหน้านะคะ ไปจนถึงทางด้านท้ายเลยค่ะ ลายสติกเกอร์นัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 100 ลายเลย หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้ลายสติกเกอร์ที่ไม่ซ้ำแบบใครอันนี้บอกนัตตี้ได้เลยนะคะ ให้ทางร้านออกแบบให้หรือว่าลูกค้าอยากจะส่งแบบมาให้นัตตี้ก็ได้ค่ะ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะคะ ข้อฝาถังก็ติดตั้งให้ด้วยช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเช่นเดียวกันค่ะถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็น sport bar ตัว Next Gen เนี่ยออกแบบมาให้ลูกค้าใช้งานกับตัว sport bar ได้เลย บางทีเราอาจจะขนของนะคะ ขนเครื่องซักผ้า ขนตู้เย็น ขนโต๊ะ ขนเตียงอะไรพวกนี้ค่ะ เอาเชือกรัดเข้ากันกับราวตัวนี้ของเขาได้เลย แต่ว่าทางด้านในของตัวรถเขาจะมีจุดยึดให้ลูกค้าผูกรัดของได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โช้คของรุ่น Wildtrak จะเป็นโช้คแบบ monotube ค่ะ กระบอกโช้คนะคะ อยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้งดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นรุ่น Wildtrak มาพร้อมกับดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อและเบรกมือไฟฟ้าค่ะออโต้โฮนั่นเอง บันไดทางด้านข้างค่ะ ตัวนี้นัตตี้มองว่าดีเลยมีประโยชน์ค่ะ เพราะว่ากระบะของเราเป็นกระบะที่ยกสูงนะคะ แล้วก็บางทีลูกค้าอาจจะใช้งาน บางครั้งลูกค้าเปิดในส่วนของตัวกระบะท้ายค่ะ ใช้งาน เราก็จะเหลือพื้นที่ให้ขึ้นทางด้านท้าย ของตัวรถน้อยมากจากบันไดทางด้านท้ายกันชนท้ายของเขาเนาะเขาก็จะมีบันไดทางด้านข้างมาให้นะคะ ลูกค้าขึ้นไปจัดเก็บสัมภาระจากทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างง่ายดายเลยค่ะรับน้ำหนักได้ดีพื้นสัมผัสจะเป็นแบบกันลื่นด้วยนะคะ ฝาปิดกระบะท้ายนะคะ ถ้าเมื่อกี้ลูกค้าสังเกตนะคะ ลูกค้ามองดูอยู่ก็จะเห็นว่านัตตี้ทำไมเปิดปิดด้วยมือเดียวได้ Wildtrak จะเป็นฝาปิดกระบะท้ายแบบผ่อนแรงค่ะ เปิดปิดได้ด้วยมือเดียวแบบสบายแบบนี้เลยค่ะ ครอบฝาปีกกระบะท้ายติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยแบบเว้าโลโก้นะคะ ที่ต้องเว้าโลโก้ เพราะว่าโลโก้ Ford เขามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ลูกค้ายังคงสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ตัวกล้องจะขึ้นที่หน้าจอของตัวรถ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะเห็นทางด้านท้ายของตัวรถเลย ฟอนต์เป็นสีดำด้านตัดขอบด้วยสีแดงจะเหมือนกับตัวกระจังหน้าเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ สีแดงเหมือนกันเลย ทางด้านท้ายลูกค้าสวยแล้วก็โดดเด่นเลยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีในส่วนของตัวกันชนท้ายที่นัตตี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าอีก ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเหล็ก ลูกค้าถามว่าตัวรถไม่มีกันชนมาเหรอ มีค่ะ ตัวรถจะมีกันชนมาให้ด้วย แต่ว่านัตตี้ก็แถมนะคะ จัดตัวนี้เพิ่มให้กับลูกค้าไปอีกด้วย มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงค่ะ ห่วงลากจูงสามารถใช้งานได้จริงนะคะ การติดตั้งงานของตัวกันชนเนี่ยจะยึดเข้าไปกับตัวแชสซีของตัวรถค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟถอยที่เป็นไฟ LED ด้วย อันนี้มีประโยชน์เลยนะคะ เวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดเนาะ เราอาจจะมองไม่เห็น เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังมีกล้องก็จริงเราไว้ใจแล้วว่ามีกล้องใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ได้ในส่วนของตัวไฟ LED ไฟถอยตัวนี้เพิ่มความสว่างในส่วนของทางด้านท้ายให้อีกลูกค้าก็จะเห็นทางด้านท้ายของตัวรถได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไฟท้ายของ Wildtrak นะคะ มาสวยๆแบบนี้เลยเป็นไฟท้าย LED ค่ะ แล้วก็นัตตี้ใส่ตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านเข้าไปให้อีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของเจ้าคันนี้อย่างที่นัตตี้บอกไปเลย ใครชอบแบบนี้แคปหน้าจอรีวิวทักไลน์นะคะ หานัตตี้ได้เลยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางของนัตตี้จะเป็น Page Facebook M&N นะคะ Ford by นัตตี้ค่ะ แล้วก็นัตตี้มี TikTok ด้วยนะคะ ฝากลูกค้าเข้าไปรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนัตตี้ด้วยค่ะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย 100%แน่นอนเงินจอง และเงินดาวน์นัตตี้จะให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีบริษัท Ford Auto Gallery ปทุมธานีโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1ถึง 6 ปีซ้อนนะคะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ